สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่น่ารักนางฟ้าเพิ่งกลับมาจากออกกำลังกายนะคะ อาบน้ำเตรียมตัวสวดมนต์แล้วนะคะ ก่อนสวดมนต์นะคะ นางฟ้ามี topic ดีๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ณ ตอนนี้เขามองมาที่คุณเขารู้สึกยังไง ใครนะที่มองมาที่คุณผู้ฟังแล้วทำไมต้องรู้สึก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ณ ตอนนี้คนที่อยู่ในใจคุณผู้ฟังคนคนเดียวมองมาที่คุณรู้สึกยังไง ไม่ว่าจะมองทางโซเชียลหรือว่ามองกันแบบว่าตัวเป็นๆใดๆก็แล้วแต่นะคะ สุ่มนะคะ ใบแรกนะคะ ณ ตอนนี้มองมาที่คุณแล้วเขารู้สึกยังไงล่ะคะ เจ็ดถ้วย Seven of Cups เขามองเขารู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไงดีอะเราเป็นตัวเลือกของเธอหรือเปล่า ทำไมเธอดูแพรวๆ เธอดูแบบว่ามีความสุขในชีวิตจัง ตอนนี้สิ่งที่เขามองมาที่คุณผู้ฟังนะคะ สวยเลือกได้ จะเลือกใครก็ได้ แล้วเขาอยู่ส่วนไหนในชีวิตของคุณ เขาพินิจพิเคราะห์แล้วค่ะว่าแบบคุณจะเลือกเขาไหม สมมุติว่าเขาเป็นถ้วยสีฟ้านะคะ คนคนนี้อาจจะเกิดวันศุกร์ วันอาทิตย์ วันอังคาร วันพุธนะคะ เขามองว่าแบบคุณจะเลือกสีฟ้าไหม คุณจะเลือกเขาไหม แต่ในใจเขานะคะ ก็คือแบบว่ากังวลเป็นที่สุด หากแม้ว่าคุณน่ะ ก็ยังดีลความสัมพันธ์ ยังทำดี ยังพูดดีกับเขาอยู่ เขามองคุณไม่ออก สิ่งที่เขาอยากบอกคุณตอนนี้คือเขามองคุณผู้ฟังของนางฟ้าไม่ออกนะคะ ว่าคุณผู้ฟังคิดยังไงกับเขานะคะ ลึกลับเหลือเกินเลยนะคุณผู้ฟังเนี่ย ใบต่อไปนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เขามองมาที่คุณเขารู้สึกยังไงคะคุณผู้ฟัง Judgment เขารู้สึกว่าทำยังไงดีอะถึงจะแบบว่าแบบ ทำยังไงดีถึงจะได้ความชัดเจนจากคุณ อยากรู้ว่าคุณมีใครหรือยัง คือคุณผู้ฟังอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเงียบไม่พูด แล้วก็แบบว่าดูลึกลับ ดูแบบว่าน่าค้นหา เขาอยากรู้ว่าคำตอบในหัวใจคุณผู้ฟังตอนนี้ มีเขาอยู่ในหัวใจหรือเปล่า เขาจะได้รู้ว่าจะต้องทำยังไง take action ยังไงนะคะ คนคนนี้นะคะแบบว่าเครียดมากเลย ส่องคุณหนักมากเลย คือเขาไม่รู้ว่าคุณแบบว่ารู้สึกยังไงเนี่ยคือเสน่ห์ของคุณผู้ฟังของนางฟ้านะคะ ทำให้คนกระวนกระวายแบบเครียดกลุ้มใจจนจะเป็นโรคซึมเศร้าและส่องเก่งส่องตลอดเวลาค่ะ ใบต่อไปนะคะ ตอนนี้มองมาที่คุณเขารู้สึกยังไงคะ ใบต่อไปนะคะ ห้าถ้วย ใช่ค่ะ ห้าถ้วย เขารู้สึกว่าก็นั่นแหละ คุณจะเลือกเขาไหม เขาเครียด คนคนนี้อาจจะเกิดหมายเลขห้า แล้วก็หมายเลขเจ็ดได้นะคะ เลขห้า ราศีพฤษภนะคะ ธาตุดิน แล้วก็หมายเลขเจ็ด ราศีกรกฎได้นะคะ คนคนนี้มองมาที่คุณตอนนี้คือดูเธอไม่ออกเลย ไม่เข้าใจเลยว่าเธอต้องการอะไร เธอก็ไม่พูด เสน่ห์ของคุณผู้ฟังมันลุมเร้าอารมณ์เขามาก นางฟ้าไม่รู้คุณผู้ฟังแบบไม่ได้คุยกับเขา หรือว่าแบบไม่ได้พูดอะไรกับเขาหรือเปล่า คุณผู้ฟังอาจจะเป็นคนที่แบบมาดนิ่งๆ เขาเดาคุณไม่ออกนะคะ ใบต่อไปนะคะ ตอนนี้มองมาที่คุณผู้ฟังของนางฟ้า เขารู้สึกยังไงคะ ให้ไพ่บอกทีนะคะ หนึ่งถ้วย เขาอยากบอกว่าเขารู้สึก เธอเป็นคนสุดท้ายที่ฉันจะบอกว่ารัก เขารู้สึกว่าแบบเขารักคุณจังเลย แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าคุณจะรักเขาหรือเปล่า คุณจะเลือกเขาหรือเปล่า ตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณผู้ฟังนะคะ อยากหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณผู้ฟัง อยากให้คุณผู้ฟังมาอยู่ในอ้อมอก อยากให้คุณผู้ฟังมาเป็นนกน้อยในกรงทองของเขา อยากดูแล อยาก support คุณผู้ฟังคนเดียว ไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายห่วงเหลือเกิน อยากแบบว่าให้คุณผู้ฟังอยู่แต่ในบ้าน อยู่แต่บนเตียง คนคนนี้คิดว่าคุณผู้ฟังแบบว่าคงจะเป็นง่อยแล้วแหละ ถ้าเกิดว่าทำแบบเนี้ย คุณผู้ฟังบอกไม่ ฉันไม่ต้องการอะไรแบบนี้ค่ะ เขาอยากให้คุณผู้ฟังอ่ะเป็นนกน้อยในกรงทองอยู่ในอ้อมอกเขา เขาอยากแบบว่าดูแล take care support คุณผู้ฟังนะคะ หนึ่งถ้วยเนี้ยเขาอยากให้คุณคนเดียว เขาอยากทำให้คุณมีความสุข แต่ว่ามองมาที่คุณแล้วอ่ะ เหมือนคุณมีตัวเลือกเยอะ มี choice เยอะ เขาไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังจะเลือกเขาหรือเปล่านะคะ มีเลขหนึ่งในความสัมพันธ์อาจจะเกิดเดือนมกราได้นะคะ คุณผู้ฟัง ใบต่อไปนะคะ ณ ตอนนี้มองมาที่คุณผู้ฟังเขารู้สึกยังไงคะ Eight of Swords เขาอยากดูแล เขาอยากปกป้อง เขาอยากทำทุกสิ่งอย่างให้คุณมีความสุข แต่เขาก็ยังแบบว่ากลัว กลัวที่สุดว่ากลัวจะผิดหวัง กลัวจะอกหัก เขาไม่รู้ว่าแบบต่อให้เขามีทุกสิ่งอย่างอะ คุณผู้ฟังจะพอใจไหม พอไหม เท่าไหร่ เขาคิดว่ามีเท่าไหร่ คุณผู้ฟังถึงจะรักเขาใดๆเหล่านั้น คนคนนี้แบบชอบแบบว่าคิดว่าคุณผู้ฟังจะไม่รักนะคะ เขารู้สึกว่าคุณผู้ฟังแบบน่ารัก น่าทนุถนอม อยากเก็บ อยากกอดไว้แต่เพียงผู้เดียวนะคะ คนคนนี้เป็นมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครในชีวิตคุณผู้ฟังนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ณ ตอนนี้มองมาที่คุณผู้ฟังเขารู้สึกยังไงคะ The Moon ส่องตลอดเวลาเลย คนคนนี้อาจจะเกิดปีจอมีหมายและปีจอมาแรงนะช่องเนี้ย ปีจอ ปีกุล ปีมะเมีย แล้วก็ปีมะแม่ได้นะคะ เขาแบบ คือคนคนนี้นะคะ มองคุณผู้ฟังตลอด ส่องคุณผู้ฟังตลอด คือแบบหวงคุณผู้ฟังมาก คนเกิดปีจอเป็นคนที่รักใครรักจริง แล้วก็หวงจริงนะคะ คืออย่าให้ใครเข้ามารักคุณเลย ถ้าเกิดเป็น เป็นปีจอนะ แบบหวงมาก หวงสุดๆอ่ะ ขนาดเลิกลากันไปเนิ่นนาน แล้วก็แอบส่องแอบมองคุณตลอดเวลานะคะ คุณผู้ฟัง ตัวเขานะคะ อยากบอกเลยค่ะ ตัวเขาอาจจะเป็นคนแบบธาตุน้ำด้วยนะคะ คุณผู้ฟัง คือ The Moon เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเอาออกจากความรู้สึกไม่ได้ คิดถึงตลอดเวลา อยากเจอตลอดเวลา กังวลตลอดเวลา แล้วก็อยากดูแล อยาก support อยาก ก็นั่นแหละค่ะ อยากให้คุณผู้ฟังเป็นนกน้อยในองค์ ในกรงทองอยู่ในหัวใจเขาตรงนี้คนเดียวนะคะ